ไปแตะเรื่องของเด็กคนนั้นสักนิดหนึ่ง
อืม
ฌอน บูรณะหิรัญ
ใช่แล้วโอ้โห
ไลฟ์โค้ชนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ
เจ้าของหนังสือหลายเล่มด้วยนะเขียนหนังสือสร้างแรงบันดาลใจออกมาหลายเล่มนะยอดขายก็
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
ระดับ bestseller นะจ๊ะ
ถูกต้อง
อืม
ไลฟ์โค้ชเป็นอาชีพที่ทำเงินนะ
ค่ะ
การพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมันสามารถสร้างรายได้อย่างมหาศาลให้กับคนพูดนะ
อืม
แต่คราวนี้ เห็นทีจะไม่พอกระมัง
อืม
ฌอนเขาก็ใช้เรตติ้งที่เขามีอยู่
อืมเขามีคนติดตามอะไรต่างๆเยอะ
ฌอนเขาก็ใช้ กลุ่มเป้าหมายที่ติดตาม Facebook ของตัวฌอนเอง
อืม
เป็น springboard ในการกระโดดไปทำธุรกิจอื่นๆ
ค่ะ
เฉพาะอาชีพไลฟ์โค้ชอาชีพพูดสร้างแรงบันดาลใจอาชีพเขียนหนังสือสร้างแรงบันดาลใจมันไม่พอ
กับออกหนังสือ อืม
เมื่อมันไม่พอ ฌอนก็ใช้กระแสที่ตัวเองมีอยู่เนี่ย ไปหากินอีกหนึ่งธุรกิจ
ค่ะ
ก็คือรับจ้างประชาสัมพันธ์
อืม
กิจกรรม
ค่ะ
รับจ้างโปรโมทอีเวนต์
อืมก็เชิญไปอ่ะเขาเชิญไป
ไม่ต้องกักไม่ต้องบัง ฌอนจะโกรธก็โกรธก็พูดกันตรงๆนะฌอนนะ
อืม
ก็ มีคนติดตาม Facebook ของฌอนเยอะใช่ไหม
ใช่เยอะมาก
3-4 ล้านคนใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้ค่อยๆลดละ
เรตติ้งระดับนี้เรตติ้งระดับนี้
โอ้โห
ฌอนก็เกิดไอเดียทำอีกหนึ่งธุรกิจซ้อนขึ้นมาก็คือ รับจ้างเชียร์แขกผ่านเฟซของตัวเองนั่นแหละเอาตัวเองนั่นแหละเป็นพรีเซนเตอร์ในการโปรโมทอะไรต่อมีอะไรให้กับชาวบ้าน
อืม อืม ค่ะ
ทีนี้ เรื่องมันก็เกิดสิครับ ผมเข้าใจว่า มีคนจ้างฌอนให้ไปปลูกป่าร่วมกับลุงโตเอ้ยไม่ใช่ลุงป้อม
ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอืม
วัตถุประสงค์คือจริงๆนะมันก็เป็นอีเวนต์ธรรมดาธรรมดาอย่างเช่นเอานักการเมือง ไปร่วมกิจกรรม ปลูกป่า
เออแล้วมีเซเลบคนดังไปด้วย
จากนั้นก็จ้างเซเลบจ้างคนดังจ้างดารา
คนดังหรือดาราอะไรอย่างเงี้ย
จ้างนักร้อง
ก็แล้วแต่ อืม
ประมาณเนี้ย ไปร่วมอีเวนต์ปลูกป่ากับนักการเมืองเพื่อเอาภาพของเซเลบเนี่ยไปหนุนภาพของนักการเมือง
อืม อืม
นี่ก็เหมือนกันเมื่อเอาลุงป้อมไปเป็นประธานปลูกป่าก็มีการว่าจ้างฌอนให้ไปร่วมกิจกรรมนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ทีนี้ทีมงานของฌอนก็ทำให้อย่างดีเลย มีการ สร้าง story สัมภาษณ์ฌอนณขณะที่อยู่ตรงนั้น
อืม
กลับมาตัดต่อเป็นคลิปสวยงาม
ใช่ค่ะ
ซ้อนดนตรีอย่างดี
อืม
แล้วก็ไป
โพสต์
โพสต์ใน Facebook ของตัวเองของฌอนที่มีคนติดตาม 3-4 ล้านคนน่ะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อืม
ผมพอจะรู้ตัวเลขอยู่เห็นเขาพูดกันนะแต่ทั้งหลายทั้งปวงฌอนอาจจะไปเสร็จก็ได้นะเอาเป็นว่าผมเล่าในสิ่งที่ผมได้ยินมาก็แล้วกันส่วนฌอนจะไปเสร็จนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ ก็มีคนพูดว่า
ตัวเลข
รับงานเที่ยวนี้ตัวเลขเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 300,000 พูดกันกลมๆนะ
อืม โอ้โห
ไม่ต่ำกว่า 300,000 ไปปลูกป่ากับลุงอะนะกับลุงอะไม่ต่ำกว่า 300,000 เขาว่ากันอย่างนั้นนะ
อืม
จะจริงอย่างไรก็ฟังฌอนก็พูดอีกทีก็แล้วกันแต่คราวนี้ ทัวร์มันเกิดลงไปที่ฌอนได้อย่างไรล่ะ
อืม
ย้อนกลับไป ชมคลิป ที่ฌอนผลิตแล้วก็โพสต์ขึ้น
โพสต์โซเชียล Facebook
Facebook ของตัวเอง
อ่ะไปดูกันนิดนึงจุดเริ่มต้นจากตรงนี้ค่ะ
เมื่อกี้ได้เจอท่านประวิตรมันไม่เหมือนที่เราเห็นในรูปภาพที่อยู่ในมีมที่เขาแบบหลับแล้วก็ภาพมันจะออกมาแบบดูร้ายหน่อย แต่พอได้เห็นตัวจริง มันเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก มันทำให้ผมนึกออกว่าสิ่งที่เราเห็นในสื่อเขาก็มีเจตนาที่จะทำให้เราคิดอะไรบางอย่าง อย่าเพิ่งตัดสินใคร จนกว่าเราได้เจอเขาจริง ๆ ได้คุยกับเขาแล้วสัมผัสกับเขา น้องๆที่กำลังเติบโตอยู่ อยากให้รู้ว่าข่าวก็มีเจตนาของเขานะ เราอย่าเพิ่งเชื่อ100%สิ่งที่เราดูสิ่งที่เราเห็น มีคำที่ผมถูกสอนที่อเมริกาในโรงเรียนเขาบอกว่า believe half of what you see and none of what you hear ก็เชื่อสิ่งที่เราเห็นแค่ 50%เราก็อย่าเชื่ออะไรเลยที่เราแค่ได้ยิน มันเป็นเพราะว่าภาพบางอย่างไม่ได้เล่าเรื่องทั้งหมด อย่างเช่น อันนี้ชัดมาก
เพียงแค่ว่าภาพมันไม่เล่าเรื่องบางอย่างได้ทั้งหมด
เรื่องทั้งหมด
สรุปนะเขาวิจารณ์ฌอนว่าเที่ยวเนี่ย
สื่อ
จ้างร้อยเล่นล้าน
อืม
มันมีสำนวนที่พวกตลกคาเฟ่ที่เขาพูดกันอยู่เรื่อย
อืม
จ้างบาทแม่งเล่นตั้งร้อย
โอ้เต็มที่ไงจับหนักอะ
จ้างร้อยเล่นพัน
เล่นเกินค่าตัว
เล่นเกินค่าตัว
เล่นเกินค่าตัวไงถวายหัวเลยอืม
เล่นเกินค่า ไปการันตีลุงป้อม
อืม
แล้วไปวิจารณ์ประชาชนว่าโง่ถูกสื่อสะกดจิต
แล้วก็วิจารณ์สื่อว่าสื่อเนี่ยแหละมีเจตนา
ถูกสื่อสะกดจิต ในบัตรดลทัวร์ก็ลงสิครับในบัตรดลทัวร์ก็ลงสิครับ
ค่ะ ลงใหญ่ด้วย
ลงใหญ่
อืม
ลงเป็นระลอกระลอกแต่ว่า
จนถึงวันนี้ยังลงอยู่นะคะ
ระลอกล่าสุดนั้นหนักหนาสาหัสกันเพราะมีประเด็นข้อกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
จำได้ไหมครับ ในช่วงก่อนหน้านี้ ฌอนเขาเคยใช้ Facebook ของเขาเป็นที่ขอรับบริจาคเงินเพื่อไปช่วยดับไฟป่าที่
เชียงใหม่ไงภาคเหนือดอยสุเทพตอนนั้นมันหนักมากสาหัสกันมากรุนแรงจริง
ดอยสุเทพ กลมๆนะกลมๆนะเปิดรับบริจาคอยู่เดือนหนึ่ง
ๆค่ะ
ได้เท่าไรใช้ไปเท่าไรไม่มีใครได้เห็นบัญชี
เพิ่งมาถามรอบนี้แหละแล้วเพิ่งมาแจกแจง
แต่คราวนี้พอทัวร์ลง อิทธิฤทธิ์ของทัวร์นะมันคุยทุกเรื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วไปเกาะติดติดตามหาจิกเก่งมากอ่ะ
และเรื่องที่หวาดเสียวแทนฌอนมากที่สุดก็เห็นจะเป็นเรื่องที่ไปขุดคุยเรื่องเงินบริจาคดับไฟป่าเดือนหนึ่งที่เปิดรับบริจาคเนี่ย
800,000 กว่า
มันไปถึงไหนอะไรอย่างไร และคนที่กัดไม่ปล่อยเรื่องนี้ก็คือและกัดเจ็บด้วยคือแหม่มโพธิ์ดำแห
อืม ชัดมากค่ะแหม่มโพธิ์ดำค่ะ
ม่มโพธิ์ดำเขาบอกว่าในโซเชียลมีเดียเขามี5คำถามที่เขาอยากจะฟังคำตอบจากฌอน
อืม ค่ะ
เป็นคำถามคำตอบที่ว่ากันด้วยเรื่องเงินบริจาคในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมา
อืม อืม
ดับไฟป่าดอยสุเทพ
ค่ะ
อะไรอย่างไรเขาอยากรู้1คืออะไร2คืออะไร 3 คืออะไรอย่างเช่นนะ
เท่าไหร่ เอาไปทำอะไร
เอาเป็นตัวอย่างแล้วกัน
เออ
เช่น เงินที่รับบริจาคเข้าบัญชีส่วนตัวหรือเข้าบัญชีเงินบริจาค
อืม อันนี้ตรวจสอบได้นะเป็นข้อมูลนะอืม
บัญชีรับจ่ายของเงินบริจาคก้อนนี้ มีโอกาสจะได้เห็นไหม
อืม
ตกลง1 เดือนได้รับบริจาคมาเท่าไหร่
อืม
อะไรประมาณนี้
มีโชว์ statement ได้ไหมเพื่อที่จะอัปเดตว่าเงินที่มันยอดเข้ายอดเข้าอ่ะ
โอ้โห สุดๆเลย
อืม
ปรากฏว่าฌอนก็พยายามที่จะ โพสต์ใน Facebook อธิบายนะ
ค่ะ
สรุปใจความก็คือว่าในช่วง1 เดือนก็คือเปิดรับ30 มีนาปิดรับ1
อืม
พฤษภาคมกลมๆก็คือเดือนหนึ่งนะ
ค่ะโดยประมาณค่ะ
ได้รับเงินบริจาคทั้งสิ้น
มี 875,741 บาทกับอีก53 สตางค์
แต่เคลียร์ไม่ชัดว่าเข้าบัญชีอะไรเข้าบัญชีพิเศษบัญชีเฉพาะเป็นบัญชีเงินบริจาคหรือเข้าบัญชีส่วนตัวหรือเข้าบัญชีบริษัทหรืออะไรอย่างไรใช้จ่ายอะไรไปเท่าไหร่แจกแจงให้ชัดได้ไหมขอดู
อืม อืม
statement ได้ไหมอะไรประมาณนั้น ก็ หลายประเด็นก็ยังคลุมอะไรของมันอย่างนั้น
เขาก็จับประเด็นจากที่ชี้แจงเนี่ยแหละว่าตกลงเงินที่เอาไปใช้มันตรงวัตถุประสงค์ไหม
ทีนี้ที่แสบที่สุดเลยนะ ในโซเชียลมีเดียนี่สุดยอดเลย
ค่ะ
มีอยู่รายหนึ่งเขาโพสต์ข้อความสั้นๆ
อืม ค่ะ
ขอทางลงให้พี่ฌอนด้วย
แฮชแท็กฌอน บูรณะหิรัญ
จากนั้นก็ทำเป็นอินโฟกราฟิก
ใช่ค่ะ
เป็นตัวเปรียบเทียบคือในช่วงก่อนหน้านี้ มีบุคคล2คนที่ออกมารับบริจาคเพื่อช่วยดับไฟป่าที่ดอยสุเทพ
ช่วงไฟป่า ค่ะ
คนหนึ่งฌอนอีกคนหนึ่งก็คือ
คุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุล
ทีนี้ที่น่าสนใจ ในโซเชียลเขาก็เอามาเปรียบเทียบเลยนะ
อืม
ว่าเรตติ้งในโซเชียลมีเดียของวรรณสิงห์เท่าไหร่เรตติ้งของฌอนในโซเชียลมีเดียเท่าไหร่
อืม อืม 4 ล้านกับ4 แสนอ่ะ
เอานะเขาเปรียบเทียบงี้นะ
อืม
วรรณสิงห์ประเสริฐกุล ยอดไลค์เพจของวรรณสิงห์เนี่ยเท่าไหร่ครับ
4 แสนกว่า
ยอดไลค์เพจของฌอนเท่าไหร่ครับ
4 ล้านกว่า
ระยะเวลาเปิดรับบริจาคเท่าไหร่ครับ
ของคุณวรรณสิงห์40 ชั่วโมงค่ะของคุณฌอน1 เดือน
40 ชั่วโมง
40 ชั่วโมงถูกต้องค่ะ
ยังไม่ถึง2 วันเลย
ไม่ถึง2 วันเพราะ2 วันมัน48 ชั่วโมง แล้วรู้ไหมยอดบริจาคเท่าไหร่
ไปดูสิครับยอดบริจาคที่ได้
40 ชั่วโมงของคุณวรรณสิงห์ที่เปิดรับบริจาคนะคะมีเงินทะลุกันเข้ามา 3,698,468 บาท ในขณะที่คุณฌอนเปิดรับบริจาค1 เดือนนะคะมียอดเงินเข้ามานะคะเท่าที่ชี้แจงออกมา 875,741 บาทค่ะ
ในบัดดลนะในโซเชียลมีเดียเขารุมกันไม่เชื่อว่าระดับฌอนเรตติ้งขนาดนี้เปิดรับตั้งเดือนหนึ่งได้เงินแค่ 870,000
กังขามาก ได้แค่ 800,000 เทียบกับคุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุลเนี่ยมียอดคนติดตามยอดไลค์น้อยกว่าเยอะมากแล้วบริจาคใช้ชั่วโมงแค่40 ชั่วโมงมันทะลุ3 ล้าน 6อ่ะ
อีเวนต์เดียวกันนะก็คือ
บริจาคช่วย
ช่วยดับไฟป่าที่ดอยสุเทพ
ดับไฟป่าที่เชียงใหม่ดอยสุเทพ
โอ้น่าสนใจนะ
นี่แหละค่ะเดี๋ยวเราเชื่อนะสายสืบโซเชียลนะเขาจะไปคอด
ขุดต่อ
ไปแคะไปอะไรยังไงออกมาเยอะแยะมากมายค่ะ
ขุดต่อ